โชว์ตัวหน่อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับจากคลิปแต่เจ้านะครับติดใจนะครับก็เลยต้อยมาหอเปิ้นผมกำกันครับ ว่าเปิ้นหาอยู่หากินจะได้นะครับ หาเป็นอาชีพนะครับ แต่เจ้าขายไปได้สองร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ มาดู หนึ่งแต้มครับ
รุ่นรุ่นนี้กินเหรอ
อันนี้รุ่นใส่แกงตุ้นนะครับเนี่ย ครับหนึ่งแต้มแล้วครับ เหมือนหากันเยอะนะครับปลาโตไม่ทัน อันนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กๆด้วยกันนะครับ ตัวน้อยๆนี่ก็บ่พลาดนะ
เอามากินปะ
อืม อย่างนะใส่นี่แหละคนเฒ่ามัก ใหญ่ล่ำไปเคาะเก็ดยาก เดี๋ยวย้ายที่แล้วครับ
เข้าหนึ่ง หนึ่งเดียวไอ้ อุ้มหนึ่ง
ข้าวมันเริ่มแน่นนะครับ เอาเหยื่อหย่อนลงลงข้างล่างจะยากนิดนึง ข้าวออกรวงแน่นแล้วนะครับ บดลงอ่ะเขาข้างกัน แม่ประประวัติศาสตร์ นี่ครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ
พูดเลยเนาะที่บอล ป้ายเหลือง
มาแล้วครับ อุ้ยอุ้ย ที่มาตกไปอีกฝั่ง เฮ้ยไปยัง อืม
พุดเลยเหรอ
เอ๊ะ
กามเนี่ยแหง
ขมนะเบ็ดขม
ขมปุ๊ด
ตัวสต๊อกกำเดียวน้อยเดียวก็ได้เบ็ดขมนะ มาแล้วครับแต้มที่สองนะครับ
ก็นึกว่ามันจะตัวโต
ช่อนป๊อกนะครับ ช่อนป๊อก ปลาหลิมปลาช่อน อันนี้สาวสวยประจำหมู่บ้านครับมาแล้วครับ
อ่ากูกิน
ไปไหนจ๊ะ
อ่ากูกินก็ได้แล้ว
<laughs> กี้เอาตะขอเบ็ดหยกปลาช่อนให้ใหม่นะครับเซียนบอกชอบมากเลย คมนะครับ เขาใช้มันหนานะครับต้องออกแรงกระชาก พอดีผมมีติดกองเบ็ดผมมาเนี่ย
กล้องครับ เมื่อไง เด็กเมื่อกล้อง
ติดหลวงเข้าเลย แดดเริ่มแรงนะครับ เซียนเบ็ดบอกไม่ไหวนะครับร้อนจัด เดี๋ยวคงต้องพักแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ
ตัวใหญ่สักตัวดู
โชว์ตัวหน่อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับจากคลิปแต่เจ้านะครับติดใจนะครับก็เลยต้อยมาหอเปิ้นผมกำกันครับ ว่าเปิ้นหาอยู่หากินจะได้นะครับ หาเป็นอาชีพนะครับ แต่เจ้าขายไปได้สองร้อยแล้วนะครับ